มีบิ๊กทหาร
ครับ
รับงานมาหรือเปล่า
ครับ
เขี่ยลูกให้ใครเป็นนายกไหม
เรียนให้ทราบอย่างนี้ผมเข้าใจคำวันที่ผมมาพูดถึงคุณเศรษฐาผมปรารถนาดีผมรู้ว่าคุณเศรษฐาเนี่ย พูดจริงๆนะไม่เหมาะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่เหมาะเป็นพ่อค้า วิธีการอย่างนี้คุณหลบเลี่ยงอะเหมาะกับพ่อค้าอยู่แล้วนี่คือเล่ห์เหลี่ยมของพ่อค้า พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นคนทำดีลลับเองนะ เป็นคนทำดีลลับเองพรรคเพื่อไทยเนี่ยถีบพรรคก้าวไกลออกพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีแคนดิเดตนายกถึง3คน มีคุณอุ๊งอิ๊งมีอาจารย์ชัยเกษมที่ถ้าคุณบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งวุฒิภาวะไม่ได้เอ๊ะแล้วใครไปเลือกมา คุณชัยเกษมไม่สามารถก็ใครเลือกมาอีกล่ะในเมื่อถ้าคุณเศรษฐาไม่เหมาะทำไมคุณไม่เลือกคุณอุ๊งอิ๊งล่ะ ผมก็ยังเชียร์คุณอุ๊งอิ๊งอาจารย์ชัยเกษมผมก็เชียร์นะแกเป็นอัยการสูงสุดเก่า แล้วทำไมคุณไม่เลือกและคุณจะมาบอกผมว่าเอ๊ะไปแล้วอันดับ2ก็ยังเป็นเพื่อไทยภูมิใจไทยอีก เขาได้70เสียงนี่ ทำไมพลังประชารัฐบิ๊กป้อมมันได้40เสียงเองจะไปตกถึงแกยังไงผมก็ยังไม่รู้ยกเว้นว่าพรรคเพื่อไทยไปตกลงทำดีลลับซื้องูเห่ามาก่อนใช้นโยบายมาไม่มาไม่มามาก็คือการที่ออกไปแถลงว่าไม่มาแน่นอน แต่ลับหลังเนี่ยมา เห็นไหมไม่มาแต่จริงๆมา คนที่บอกว่าการวางแผนภาษี อันนี้เป็นการวางแผนการโกงภาษี มันต้องต่างกันนะมันมีเส้นบางๆคั่นอยู่ระหว่างการโกงนะครับกับการวางแผน ถ้าคุณบอกว่าไอ้สิ่งที่คุณบอกวางแผนเรื่องประกันอันนั้นคือการวางแผนกับการ ประหยัดวางแผนในการหักลดหย่อน ไอ้นี่มันเป็นการวางแผน12คนคุณคืนมาจากบริษัทคนเดียวกัน บริษัทประภัยทรัพย์คนเดียวกันเลิกวันเดียวกัน26พฤศจิกายน61และคุณโอนมาคืนผู้ถือหุ้น12คนในคราวเดียวกันนี่เป็นกระบวนการแบ่งงานกันทำ เสร็จแล้วจริงๆเนี่ยเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยโอนให้ไม่ได้หรอกครับเพราะมีหนังสือหารือกำชับกันเรียบร้อยแล้ว เคสนี้ไม่ใช่เคสแรกเป็นเคสที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆเป็นการหลบเลี่ยงภาษีอันนี้คุณชื่อเศรษฐา
ครับ
นะ
เดี๋ยวกล้องจับได้ไหมคุณชูวิทย์มีอะไรปิดบังไหมอ่ะโอเคไม่มีข้อความอะไร
ได้เลย ไม่มี
เป็นความลับนะ
เลย ไม่มีเลยอ่ะจับเลย
ผมเห็นว่าคุณค่อนข้างหงุดหงิดรักษาสุขภาพอายุห่างกับผมไม่มากมีสุขภาพใจดีกว่าเงินมีอยู่เยอะแล้วรู้จักกันมากๆอนาคตยังมีอีกไกล
อันนี้คืออันที่ผมส่งให้คุณเศรษฐาเดี๋ยวคุณดูวันก่อน
โอเคคุณเศรษฐาบอก โอเค
ดูวันที่ก่อน
16 กันยายน
วันที่ระบุในรูปแล้ว
8 กันยายน
อ่ะเห็นไหม
1 สัปดาห์หลังจากนั้น
อ่ะผมเห็นว่า อ่ะแล้วคุณเศรษฐาตอบ
ขอโทษที่ทำให้รู้สึกอย่างนั้นครับไม่ได้หงุดหงิดเลยครับเป็นคุณชูวิทย์กดหน้าจออีกทีครับไฟมันดับ โอเคเป็นคนใจร้อนทำเต็มที่อยากให้ถึงเป้าหมายมีความจริงใจและจริงจังครับมีเงินน้อยกว่าคุณชูวิทย์มีรายจ่ายเยอะกว่า
อันนี้แสดงว่าอะไร แสดงผมไม่ได้ตกลงอะไรเลย
ความนั้นน่ะมีข้อความอื่นที่จะเปิดเผยว่าคุณชูวิทย์ไปเรียกมัดจำเขาไปบอกว่าจะเคลียร์เขาได้หรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ได้มีคุณชูวิทย์มีคนเดียวนะคุณเศรษฐาฝั่งคุณเศรษฐาก็มีเหมือนกันนะ
อ๋อพี่ ได้ อ๋อเอาได้เลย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  ได้เลย ได้เลยได้เลย อ่ะผมให้คุณดูเลยอ่ะ
<laughs> เอากล้องจับอีกที
วันที่28 December
มีอะไรหลังจากนั้นอีกไหมโอเค
วันที่28 December ขอบคุณครับผมส่งต่อไปขอบคุณครับสำหรับกระเช้าอวยพรคือเขาส่งให้ผม
ครับ
นะ
ก็ไม่ได้คุยเรื่องที่ดินอะไรกันแล้ว
ไม่มีแล้วก็มีจบอยู่แค่นี้
อ๋อ
ก็จบอยู่แค่นี้
เพราะฉะนั้นจะบอกว่า
คุณเศรษฐามีว่าผมไปตกลงคุณเศรษฐาก็เปิดมาสิทำไมจะเปิดรูปเดียวมาล่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ